เคลื่อนไหวแล้ว อุงเอิง SPD ร่ายยาวขอโทษ ปมทำคอนเทนต์ไม่นึกถึงใจเพื่อน เรียกว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นดราม่าเดือดระอุขึ้นเทรนด์ X อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับแฮชแท็กอุงเอิง หลังจากที่กรณียูทูบเบอร์สาวอุงเอิง SPD ได้ทำคอนเทนต์โดยใช้ชื่อคลิปว่า เปิดตัวเพื่อนรักอุงเอิงครั้งแรก แก๊งเกษตรแฟร์ในตำนาน ซึ่งภายในคลิปเป็นการเปิดตัวหนึ่งในเพื่อนรักคือวาวา ซึ่งเป็นแฟนเก่าของ USPD ซึ่งพาไปถึงสตูดิโอทั้งที่ยูเพิ่งเปิดตัวคบกับคิมไลท์ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นการทำคอนเทนต์ที่ไม่นึกถึงจิตใจของเพื่อน ขณะที่เพื่อนๆแก๊ง SPD ก็ได้ออกมาไลฟ์สดไม่พอใจกับการกระทำของสาวอุงเอิงนั่นเองค่ะ ล่าสุดทางด้านอุงเอิงได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงดราม่าร่ายยาวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า อุงเอิงขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากที่เอิงไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนทำให้เกิดผลกระทบต่อคนที่เอิงรัก และทุกคนที่เกี่ยวข้อง หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เอิงไม่สบายใจมากๆ และได้รีบขอโทษเพื่อนๆและทุกคนที่เกี่ยวข้อง เป็นการส่วนตัวแล้วในทันที และได้พูดคุยกันแล้วค่ะ ขอยอมรับผิดและนำเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนต่อไปนะคะ และขอขอบคุณคนใกล้ชิด FC คนรู้จัก คนที่สนับสนุนและยังติดตามอุงเอิงอยู่ อุงเอิงรับรู้ในทุกกำลังใจที่ให้มาทั้งจากข้อความคำพูดหรือการแสดงออกเวลาเจอกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เอิงเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง จะพยายามเข้มแข็งตั้งใจที่จะทบทวนและแก้ไขสิ่งผิดพลาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ขอโทษและขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะ